ประชุมในส่วนของเทคนิคนะคะ เราก็มองว่าเมื่อวานนี้นะคะ ถึงแม้ว่าดัชนีเนี่ยจะปิดเกือบราคาต่ำสุดของวันนะคะ แต่ว่าเริ่มมีขนาดของกราฟแท่งเทียนที่เล็กลงนะคะ แสดงว่าแรงกดในทางลงเนี่ยเริ่มลดระดับลงแล้วนะคะ แล้วก็เครื่องมือระยะสั้นในใน daily นะคะยังมีสัญญาณขาย แต่ว่าถ้ามองลงมาใน intraday ประมาณ หกสิบ นาทีเนี่ยจะเห็นว่าอยู่ในระดับต่ำมากนะคะ ก็เลยมองว่า downside ของการปรับฐานในครั้งนี้เนี่ยน่าจะชะลอตัวได้ที่บริเวณประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะคะ หรือว่าเต็มที่เนี่ยไม่น่าเกิน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะคะ ซึ่งเป็นอัตราการปรับตัวที่ สามสิบแปดจุดสอง แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะคะ แต่ว่าแนวต้านก็ยังไม่น่าไปไกลมากนะคะ เพราะว่าเหมือนเป็นการ rebound ก่อนมากกว่านะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งสี่สองศูนย์ กับ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ Stock View ตัวแรกนะคะเป็น พี ที ที อี พี นะคะ จะเห็นว่าราคาเนี่ยไม่หลุด อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วัน ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญมาตลอด หนึ่ง เดือนที่ผ่านมานะคะ ขณะที่ในกราฟ หกสิบ นาทีเนี่ยยังมีแรงเหวี่ยงในช่วงสุดท้ายด้วย volume ที่หนาแน่นนะคะ ก็คาดว่าราคาเนี่ยจะฟื้นตัวขึ้นต่อไปยังแนวต้านประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาทห้าสิบ นะคะ รับที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทห้าสิบ แล้วก็ cut loss ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาทห้าสิบ ถัดมาเป็น พี แอล อี นะคะ ตัวนี้ก็ดูที่กราฟ หกสิบ นาทีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ราคาทรงตัวบริเวณ สอง บาทเนี่ยทำให้ภาพของกราฟ หกสิบ นาทีมีลักษณะของการสร้างฐานนะคะ ก็น่าจะส่งให้ดีดตัวกลับขึ้นมาได้นะคะ เพราะว่ามีสัญญาณซื้อจาก Modified Stochastic ที่เริ่มฟื้นตัวออกจากเขต Oversold ด้วยนะคะ พี แอล อี แนวรับจะอยู่ที่ สองบาทสี่สตางค์นะคะ ต้าน สองบาทสิบหก ถึง สองบาทยี่สิบ แล้วก็ cut loss ที่ สอง บาท ตัวสุดท้าย ที จี Pro นะคะ ตัวนี้นี่จะเห็นว่าแรงซื้อเข้ามาหนาแน่นนะคะ เมื่อวานนี้แล้วก็ผลักดันให้ราคาปิดที่จุดราคาสูงสุดของวันได้นะคะ แล้วก็กราฟ หกสิบ นาทีเนี่ยจะเห็นแรงเหวี่ยงในช่วงท้ายอย่างชัดเจนเลยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะได้โมเมนตัมในทางบวกให้กลับขึ้นต่อนะคะ รับที่ หกสิบหก สตางค์นะคะ ต้าน เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบสอง สตางค์ แล้วก็ cut loss ที่ หกสิบห้า สตางค์ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ